สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะใช้น้ำหมัก ปลากับน้ำหมักผลไม้ไปผสมน้ำรด พืชผักสวนครัว น้ำหมักผลไม้ยิ่งเอาไว้นานสีก็จะเข้มข้นแบบนี้ค่ะ ถังนี้ก็เป็นน้ำหมักปลา เดี๋ยวจะมา พามาชมนะคะ สีของน้ำหมักปลาที่เห็นเป็นชิ้นนี้ก็เป็นชิ้นของสับปะรด สับปะรดพอเราหั่นชิ้นใหญ่ เขาก็จะย่อยยากนี่นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ สับปะรดก็จะ อยู่แบบนี้ แต่สีของน้ำเข้มข้นมากนี่ค่ะ น้ำหมักปลา ถังนี้ก็จะใช้ได้นานมากนี่นะคะ สีเข้มข้นมากเลยค่ะ วันนี้ก็จะนำไปผสมน้ำ รด พืชผักสวนครัวที่ยังมีอยู่นะคะ ตอนนี้พืชผักที่ปลูกเอาไว้ก็ยัง ขึ้นไม่ค่อยดีเท่าที่ควร เพราะว่า ช่วงที่ผ่านมาค่อนข้างจะแล้ง แต่พอฝนตกก็ตกติดต่อกันมา สามสี่ วันแล้วค่ะ วันนี้ก็เลยถือโอกาสมารดน้ำ ตอนนี้ก็ผสมลงไปในน้ำเรียบร้อย แล้วก็จะมา รดกันเลยค่ะ ใช้ฝักบัวรดไปแบบนี้เลยนะคะ พืชผักก็จะได้ งามใบงามใบเขียว ต้นดาวเรืองนะคะ ก็ปลูกใส่ห่วงยางไว้ตอนนี้ก็เริ่มโตแล้วค่ะ ปลูกเอาไว้ประมาณ ยี่สิบ ต้นนะคะ ดาวเรือง จะได้มีดอกให้ เก็บไหว้พระได้นะคะ ดาวดอกดาวเรือง ปลูกเอาไว้แบบนี้ หลังจากที่เราใช้น้ำหมักราดรดพืชผักไปนะคะ เราก็พอได้เวลาสัก สิบโมงหรือ สิบเอ็ดโมงนะคะ เราก็นำน้ำมาฉีดพ่นอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่ว่าพืชผักจะได้กินน้ำหมักที่เราได้ลดไป ไปถึงรากของผักนะคะ วิธีนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆนะคะ ดูแลกันแบบง่ายๆสำหรับคน ปลูกผักสวนครัวอยู่กับบ้านก็จะมีเวลา ถ้าหากว่าเราไปทำงานไม่มีเวลาเราก็ราดรดไปแล้วเราก็ กลับมาจากงาน ก็มารดน้ำก็ได้นะคะ แต่ถ้าหากเราอยู่บ้านเราก็รดไปเลยค่ะ แตงกวานะคะ แตงร้าน เราก็รดไปแบบนี้เลยค่ะ เป็นละอองฝอยๆไปแบบนี้ค่ะ ต้นก็เริ่มใหญ่แล้วนะคะสำหรับแตงร้าน ก็รอชมนะคะว่าแตงร้านจะติดดอกออกผลดีหรือเปล่า เพราะพันธุ์นี้ก็ยังไม่เคยลองปลูกนะคะ เพิ่งจะเอามาปลูกเป็นครั้งแรกค่ะ สายพันธุ์นี้ ก็มาเอาน้ำเติมลงไปในบัวด้วยนะคะ บัวถ้าหากว่าเราดูแลดีๆเขาจะออกดอกให้เราได้ดูได้ชมบ่อยๆ วิธีการดูแลก็ง่ายเลยค่ะ ดอก น้ำมาเติมบ่อยๆนะคะสำหรับบัว ไม้ประดับ ดอกมะลินี่ค่ะ ดอกมะลิก็จะมีดอก ให้เราได้เก็บอยู่เรื่อยๆนะคะ ถ้าหากทำขนมนะคะ ก็จะมีดอก ให้เราได้เก็บไปทำขนมได้ ใบกะเพราใบโหระพา ก็จะเขียวงามดีมากค่ะ ถ้าหากมีเวลาก็ห้าวันหรือว่า สามวันก็ลดได้นะคะสำหรับน้ำหมัก ค่ะ ถ้าหากว่าเราดูแลดีๆนะคะ ต้นไม้ก็จะเขียวงาม การใช้น้ำหมักก็ต้องขยันนะคะ ขยันในการนำมาราดรดเป็นประจำ เพราะว่า น้ำหมัก ต้องใช้ สามวันเจ็ดวันไม่ใช่ปุ๋ยนะคะ ถ้าเป็นปุ๋ยเคมีก็สิบห้าวัน ถึงจะนำมาใส่ครั้งหนึ่งหรือว่า ยี่สิบวันนะคะ ปุ๋ยก็จะ ไม่เหมือนกันนะคะ การใช้ น้ำหมักกับใช้ปุ๋ย ผักกวางตุ้งจะขึ้นดีมาก ส่วนผักบุ้งจีนนะคะ ซองหนึ่งมีไม่มากก็ได้แบบนี้ค่ะ ก็หว่านเมล็ดไปเอาไว้เก็บกินนะคะ ผักชียังไม่ขึ้นนะคะ ยังไม่งอก ปลูกเอาไว้ แต่ว่าผักกวางตุ้งจะขึ้นดีมาก บรรยากาศตอน นี้ก็เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงนะคะ แดด ออกแบบนี้ก็นำเอามะม่วงมาตากด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมมะม่วงแผ่นด้วยค่ะ นี่ค่ะ พืชผักที่ทำแปลงปลูกไว้ก็ขึ้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เมล็ดผักพันธุ์ผักนะคะ น่าจะใกล้หมดอายุด้วยนะคะ เพราะวันเดือนปีที่เขาผลิตนะคะ ต้นไม้ที่อยู่ตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ใบโหระพาก็นำมาปลูกใส่รองไว้ พริกตรงนี้ก็นานแล้วนะคะ มีลูกให้เก็บกินตลอดเลยค่ะ พริกกะเหรี่ยง ถ้าหากว่าเรา รดน้ำบำรุงดีๆ เขาก็จะงาม แล้วที่สำคัญช่วงนี้ฝนตก ก็เลยทำให้ต้นไม้เขียวงามขึ้น น้ำฝนจะดีมากๆ นี่นะคะ มะม่วงแผ่น กวนแล้วก็เอานำมาตากให้แห้งๆ เราจะได้เก็บเอาไว้ได้นาน ถ้าหากไม่แห้งเขาก็จะไม่ดีนะคะ ถ้าไม่แห้งก็จะเกิดเชื้อราได้ เราต้องตากให้แห้งเลยค่ะ มะม่วง ถ้าเราเก็บเอาไว้กินนานๆ มาชมแตงกันค่ะ แตงร้าน มารอลุ้นกันนะคะว่าจะติดดอกออกผลดีหรือเปล่า สายพันธุ์นี้ก็เป็นการนำทดลองปลูกครั้งแรกค่ะ ปกติเขาจะนำเป็นพันธุ์สอนแดงนะคะมาปลูก ที่ทำคลิปให้ชมก่อนหน้านี้ที่เคยทำการปลูกแตงร้าน ตอนนี้ผักบนโต๊ะปลูกก็จะมีแค่แตงร้านนะคะ เพราะว่าฝนตกติดต่อกันก็ยังไม่ได้ลงผัก นี่ค่ะมะม่วงที่นำไปกวนนะคะ ก็คือต้นนี้ ก็ยังมีลูกนี่นะคะ ลูกรุ่นใหม่นะคะ ออกใหม่ ยังไม่แก่ค่ะรุ่นนี้ ก็มีเหมือนดกเหมือนกันนะคะ ชุดนี้ แต่ด้านบนไม่ค่อยมีลูกนะคะ จะมีติดลูกอยู่ด้านล่างเนี่ยค่ะ มะม่วงโชคอนันต์ มะม่วงโชคอนันต์ก็จะออกดอกออกลูกติดต่อกันแบบนี้ปีหนึ่งประมาณสองครั้งนะคะ ก็จะได้เก็บตลอดเลยค่ะต้นนี้ อากาศก็ครึ้มเหมือนฝนจะตกอีกนะคะ ตอนนี้ฝนตกติดต่อกันทุกวันนี่ค่ะโต๊ะโต๊ะปลูกผักตอนนี้ก็ยังว่างอยู่นะคะ เดี๋ยวก็จะนำเอาผักมาลงปลูก ผักสลัดตอนนี้ยังไม่ได้สั่งเมล็ดพันธุ์มานะคะ ที่เหลืออยู่ก็ลองนำมาเพาะ ไม่น่าไม่แน่ใจว่าจะขึ้นดีหรือเปล่า เพราะว่าอายุนานแล้วค่ะ ที่ซื้อมานะคะ ถ้าหากว่าเพาะไม่ขึ้นเดี๋ยวก็จะต้องสั่งเมล็ดพันธุ์ใหม่ มาเพาะแล้วก็นำลงปลูก โต๊ะปลูกก็จะว่างแบบนี้ ต้นไม้ประดับตรงนี้นะคะ ก็เขียวงามดีค่ะ ไม้ประดับที่แรกก็ว่าจะเก็บออกให้หมดเลยนะคะ แต่ว่าเสียดายยังมีอยู่ก็เลยเอาไว้ก่อน ถ้าหากเขาแก่ต้นก็อาจจะเอาออกหมดเลยค่ะ ก็จะปลูกผักสวนครัวดีกว่านะคะ สำหรับไม้ประดับก็จะมีไว้ไม่มาก เล็กๆน้อยๆ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ